ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะหลายคนที่ได้ปลดแบนแล้วลองพิมพ์บอกกันบ้างนะครับว่าได้ปลดแบนแล้วนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ปลดแบนนะแล้วขึ้นข้อความแบบนี้ครับ ให้รอนิดนึงนะฮะยังไงก็ได้ปลดแบนแน่นอนครับได้เล่นแน่นอนนะ อาจจะรอช้านิดนึงฮะแต่ก็ไม่นานหรอกครับอาจจะไม่ถึงเวลาที่เขาระบุไว้อาจจะเร็วก็ลองเข้าเป็นพักๆดูนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเข้าได้เองนะคนที่ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยก็ทุก ID ที่โดนแบนไปก็น่าจะได้ปลดแบนหมดนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่หลายๆคนนะน่าจะปลดแบนหมดทุกคนนะฮะสำหรับคนที่โดนแบนก็จะขึ้นเป็นระยะเวลานะฮะในการแบนไปก็ อาจจะขึ้นถึงปี หลายปีอะนะครับถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนะต้อง ส่งเรื่องคุยกับเขาเอาเองนะครับว่าอาจจะผิดพลาดประการใดหรือว่าผิดจริงๆหรือว่ายังไงฮะ ก็ลองสอบถามข้อมูลดูนะครับว่า ผิดจริงๆหรือเปล่าฮะทำบั๊กทำอะไรจริงหรือเปล่านะถึงแบน ส่วนใครที่ปลดแบนนะเดือน5หรือว่าเดือน6ก็คือพรุ่งนี้นะ ถ้าใครหลังจากคืนนี้ไปเนี่ยก็เป็นเดือน6ใช่ป่ะก็รอแค่ประมาณคืนนึงแต่อาจจะไม่ถึงคืนนึงหรอกอาจจะปลดแบนได้เร็วกว่านี้นะฮะถ้าขึ้นข้อความประมาณนี้ก็ เพื่อนๆก็ได้ปลดแบนแล้วแน่นอนนะ ส่วนตัวตั้มก้าปลดแบนตั้งนานแล้วนะครับอันนี้ฮะ ก็ ปลดแบนแล้วก็มาดูนะเช็คของเช็คอะไรดูให้เรียบร้อยนะครับว่าของยังอยู่ครบหรือเปล่าเงินยังอยู่ครบหรือเปล่านะฮะแล้วก็มีไอเทมชิ้นไหนที่หายไปบ้างหรือเปล่านะเพราะว่า ก่อนหน้านี้ มีคนส่งมาให้ตั้ม29ดูนะครับว่ามีคนอ่ะ โดนแบนไปแล้วก็ปลดแบนเนี่ยก็คือของหายนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าหายจริงหรือเปล่าหรือหายเล่นนะครับก็ลองดูนะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ เขาแบนไปแล้วแล้วก็ปลดแบนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้หายอะไรหรอกครับที่หายก็น่าจะเป็นนะเวลาที่เสียไปก็คือ VIP หรือว่ากัมที่เรากดอะไรเงี้ยครับมะละกออะไรที่เรากดเงี้ยอาจจะเสียไปอาจจะหายไปอันนี้ก็คือ มันล็อกเวลาไว้เนาะไอ้ตรงนี้เราก็ว่าเขาไม่ได้นะเขาตรวจสอบ 2-3 วันใช่ไหมแล้วก็เสียเวลาไปนะ 2-3 วันก็คือเป็นผู้เล่นที่เสียในส่วนตรงนี้ไปแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะรอ GM นะว่าจะชดเชยอะไรให้กับคนที่โดนแบนแล้วก็ไม่ได้ทำผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะก็ลองคุยก็ลองดูกันแล้วกันว่าเขาจะชดเชยให้ยังไงฮะหรือว่าไม่ชดเชยแล้วก็โอเคได้ ID กลับมาคืนแล้วเราก็เล่นไปนะฮะหรือว่าบางคนไม่เล่นแล้วอยากขายของอะไรก็คิดให้ดีๆแล้วกันนะฮะว่าจะขายของเลิกเล่นดีไหมหรือว่าจะเอาไว้ต่อทำธุรกิจนู่นนี่นั่นอะไรก็คิดดูกันดีๆนะครับว่าจะเอาไปทำอะไรต่อหรือเปล่านะส่วนตัวแล้วก็ ถามว่า มีคนบอกนะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยทีมงานไม่ค่อยทีมงานหยุดคนอยู่น้อยอะไรเราก็เข้าใจนะเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะเป็นวันหยุดใช่ไหมพอมาวันจันทร์ก็ทำงานเต็มที่ใช่ไหมก็โอเคตรวจสอบไวนะฮะ อันนี้ก็ชื่นชมแล้วกันนะฮะว่าตรวจสอบไวถ้าเกิดทำงานตรวจสอบวันนี้แล้วได้ปลดแบนกันหมดทุก ID ทุกคนก็ โอเคครับทีมงานก็ทำงานกันไวฮะวันนี้วันเดียวนะแต่ช่วงที่แบนมันสึกไป แบนตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ไง แล้วคนก็ไม่ได้ทำอะไรเลยคนที่เขามีแผนที่จะทำนู่นทำนี่เก็บเวลนู่นนี่นั่นนะอย่างผมเนี่ยปลดแบนมาแล้วเนี่ยมีอารมณ์ที่จะเก็บเวลอะไรแล้ว เพราะว่าก็ยังแบบเบื่อๆอยู่นิดๆนะในใจอะก็รอให้ ดีขึ้นกว่านี้หน่อยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเก็บเวลค่อยว่ากันใหม่นะฮะเพราะว่ากิจกรรมคอร์สฟ้าอะไรมันอยู่เดือนหนึ่งใช่ไหม สำหรับคนมาเล่นช่วงนี้ก็ได้ มีกิจกรรม jumping ด้วยใช่ไหมล่ะที่แต่รู้สึกรี status เนี่ยมันอยู่แค่อาทิตย์เดียวนะแล้วก็ของใน cash นะที่ flash sale กันอยู่อ่ะเพื่อนๆก็ดูดีๆนะครับว่าจะซื้อหรือเปล่าครับวิงตรงวิงตี้อย่างเงี้ยซื้อเก็บไว้ตุนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ลองคิดดูดีๆนะเพราะว่าของแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะวิงตี้อ่ะน่าซื้อเก็บไว้นะครับเพื่อนๆเพราะว่า ในตลาดนั้นในพอนเทล่าเขาก่อนนะตั้มของเก้าเคยเข้าไป search แล้วก็หาดูขายอยู่20กว่า M เลยนะคือตอนนี้มันอยู่แค่พันกว่าๆใช่ไหม วิงตี้อ่ะมันก็อยู่ที่ประมาณ100กว่าบาทใช่ปะ แต่รอบนี้มันหมดน่าจะหมดวัน น่าจะหมดวันที่2ใช่ไหมวันที่2อีกประมาณ2วันใช่ปะ ก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าจะซื้อตุนไว้หรือเปล่านะ รอบนี้เอามา flash sale เอามาขายแล้วอะไรเงี้ยครับเพิ่มมาแล้วกล่องคูณ75นะครับถ้าเพื่อนๆเก็บเวลก็อยากจะซื้ออยากจะอะไรไว้ก็ ลองดูนะครับว่า จะซื้อเก็บไว้ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยส่วนไข่ก็ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับก็จะหมดแล้วใครที่จะเอารอบนี้อยู่อยากเปิดลุ้นกลางขาอะไรก็ ลองเสี่ยงดวงดูนะฮะตามของเก้าเนี่ยคิดว่านะคิดว่าจะเติมอีก 5,000 แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีไข่ใหม่อัพก็จะเติมอีกสักประมาณ 5,000 อะไรเงี้ยครับ ก็อันนี้คือมีแผนคิดไว้ก่อนนะฮะก็เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะฮะว่าโอเคเข้าที่เข้าล็อกหมดแล้วหรือยังอะไรเงี้ยฮะก็ อาจจะมีคลิปให้ดูนะฮะว่าเปิดไข่นะฮะรอบนี้ก็ไม่ได้หวังอะไรฮะคือหวังแบบของแบบหมวกลงหมวกเสืออะไรมานิดมาหน่อยอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วจะได้ไม่ต้องไปซื้ออะไรเงี้ยฮะเผื่อไว้เล่นในอนาคตนะถ้าเกิดดีก็เก็บไว้นะของไอเทมพวกนี้นะ คนที่ ไม่มีเงินอะไรอย่างเราก็เอื้อมถึงนะแค่ประมาณหลักพันนะฮะใครที่แบบไม่ลุ้นดวงกับพวกไข่พวกเค้กพวกนี้แล้วก็ ตัดสินใจซื้อเอาเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ แล้วสำหรับคนที่อยากที่จะลุ้นหน่อยนะครับเผื่อแบบฟุกเปิดได้กังขาอะไรเงี้ยก็ราคากังขาตอนนี้ขึ้นไปประมาณ 8-9 หมื่นแล้วนะ ใครรู้ราคาล่าสุดที่เขาขายกันเนี่ยคือขายอยู่ประมาณกี่บาทอะช่วยคอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยละกันนะครับว่ากังขาเนี่ยขายไปใบละเท่าไหร่แล้วครับคือตอนนี้แต่ตั้งเก้าเห็นเนี่ยขายไปล่าสุดเนี่ยน่าจะประมาณ 80,000 กว่าใช่ปะน่าจะเกินแสนเลยนะหลังจากไข่นี้หมดไปแล้วเนี่ยน่าจะเกินแสนนะ ก็ราคาค่อนข้างจะดีเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่า หลังๆเนี่ยไม่ค่อยมีใครมาแบบมาโพสต์ขายกังขาอะไรคนที่เปิดขายได้อะไรเงี้ยครับคนที่มาโพสต์ขายคือคนที่ช้อนซื้อตั้งแต่ตอนแรกๆไว้แล้วนะที่ราคามันถูกนะแล้วมาโพสต์ขายตอนนี้ก็เป็นพวกมุมมอง ทางธุรกิจไปนะฮะว่าโอเคนะซื้อตอนนี้ก็เหมือนเล่นหุ้นนะฮะก็ ผ่านไปประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็ราคาสูงขึ้นก็ได้กำไรไปอะไรเงี้ยครับก็สำหรับคนมีทุนอยู่ในนะบัญชีเยอะก็จะได้เปรียบแบบนี้แหละเพื่อนๆนะก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมหวังปรารถนาทุกคนนะฮะอยากเล่นเกมออกมาในรูปแบบใดนะอยากจะทำอะไรก็ขอให้ทำเลยแล้วกันนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกแต่อย่าไปทำบั๊กแล้วกันนะเดี๋ยวจะซวยเพื่อนไปด้วยนะรวมทั้งผมก็ซวยไปด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบเรามาคิดในใจเฮ้ยมันยังไม่ปลดแบนอีกเหรอวะ ผ่านตอนเช้าไปแล้วตอนคืนเอาเฮ้ยมันยังไม่ปลดแบนอีกเหรอวะอะไรเงี้ยฮะคือมันผ่านไปวันสองวันครับบางคนที่เขาแบบมีแผนอยากที่จะเวลอยากที่อะไรแล้วมันบางทีมันโดนอารมณ์ตรงเนี้ยไปอ่ะบางทีมันก็แบบ หงุดหงิดเหมือนกันนะ คือเพื่อนๆเคยคิดไหมว่าอยู่ๆแล้วของแบบ ของในตัวเราที่มีมูลค่าสูงๆเงี้ยอยู่ๆมันหายไปเงี้ย แล้วเพื่อนๆไปส่ง ticket ถาม GM เงี้ยแล้ว GM ไปตอบเพื่อนๆอ่ะประมาณ 3-4 วันข้างหน้าเงี้ยคือเพื่อนๆอาจจะมีอารมณ์ที่แบบหัวร้อนนิดๆป่ะแบบ โอ้ที่ทำไมมันตอบกูช้าจังวะอะไรเงี้ยใช่ปะ มันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วครับมีนิดหน่อยอะแต่ตอนนี้นั้นอะไรผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปฮะ ไม่แบบรื้อฟื้นอะไรแล้วฮะเรายึดกับปัจจุบันให้ทำให้ดีที่สุดแล้วก็เล่นต่อให้มีความสุขก็พอนะ โอเคครับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แหละครับได้เสื้อตรงนี้มาได้การ์ดจิมิมาด้วยนะฮะก็โอเค เป็นของการเดียนก็คาเดสใช่ไหม drop พวกนี้มาก็โอเค เดี๋ยวไป search ดูราคาในตลาดนะว่าขายอยู่ที่เท่าไหร่ฮะเผื่อจะฟลุกได้การ์ดนะฮะเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะเราก็ลงล่าต่อไปนะฮะเรื่อยๆครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์เพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ